ครับผมลงไปเอาเลยครับผม
ได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย สุดยอดนี่
ยอดครับท่านผู้ชม
ขายแม็กหน้า สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง น้าเอ๊ะ นักล่าบ้านทุ่งคือเก่านะครับก็จะพามาดักบ่วงคือเก่านะครับ พี่น้องบ่ได้ พาไป ดักกับเล็กหรือว่าบ่ได้พาไปตกปลาอย่างช่วงนี้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ กำลังมีความสุขกับการดักบ่วงอยู่ครับ อันนี้เป็นบ่วงที่อ้ายเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งเพิ่นสอนมาให้เฮ็ดนะครับแล้วก็สอนดัก สอนหาอยู่หากิน สอนวิธีทำหนูนะครับส่วนวิธีทำหนูก็เป็น น้องๆเพิ่นล่ะครับน้องอยู่บ้านเดียวกันกับเพิ่นสอนผม คั่วหนูขายหนูวิธีการเฮ็ดหนู วิธีการคั่วหนูให้มันแบบน่ากินหรือว่าย่างแล้วก็หอมนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ผมมาเรียนวิชาแต่ไอ หาหนูแล้วก็ย่างหนูนะครับย่างหนูนี่ ผมกินหนูได้หลายกว่าเก่าละแฟนผมแต่ก่อนกินบ่ได้พอตัวครับทุกมื้อนี้โตสองตัวนี่เมียผมกินผู้เดียวนะมื้อก่อนนั่นงอนครับ ผมย่างกิน3ตัวนะครับ ผมกินเบิดผู้เดียวเมียงอนนะครับ ก็คุณนะครับก็อายเพิ่นอยู่พุ่นนะครับมื้อนี้ก็สิมาหมาย ยังแปลกๆพี่น้อง มันมีทางอะใส่รถ เป็นหมายหน้าเกี่ยวเขาแล้วครับต่อเขาขึ้นแล้วครับ แต่เป็นการที่เขาเจ้าเกี่ยวเขาอยู่พุ่นเบิดละ ครับ เขาเจ้าเกี่ยวเขา เมื่อคืนอ้ายเพิ่นมารวยอยู่นี่ครับ มาได้หนูหลายอยู่นี่ กะเฮาก็สิพากันใส่หนูเบิ่ง ว่ามื้อนี้หนูสิติดดีบ่นะครับ หรือว่าเฮาสิได้หนูหลายบ่แต่ไม้นี่เป็นไม้ใกล้ๆบ้านครับ เป็นไม้ใกล้ๆบ้านบ่ไกลบ้านไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปดักบ่วงกันแล้วก็ ไปเบิ่งผลงานมื้อแลงสิถ่ายเป็นช็อตๆไปนะครับโอเคครับขอบคุณหลายๆกับทุกการรับชมนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปเบิ่งหนูกันเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับพี่น้องโอเคลุย ดักยังบ่ทันแล้วครับพี่น้องได้ยินเสียงรถเกี่ยวคุณพี่น้องเห็นรถเกี่ยวบ่ นะครับนี่หน้าเกี่ยวนะครับกำลังติดใจหน้าเกี่ยวครับพี่น้อง ผมดักอยู่ช่วงผมพอดีได้ยินเสียงรถเกี่ยวก็เลยมาเลยครับเห็นรถเกี่ยวก็ยิ้มเลยครับเพราะว่า รถเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์สิแน่นอนนะไปดักหน้ารถเกี่ยวพร้อม โอ้โห พี่น้องครับ พี่น้องครับ อุ้ยอันนี้มันหนูทองขาวหรือหนูพุกเนี่ย สุดยอดพี่น้องตัวใหญ่นะครับ นี่ครับหนึ่งแต้มพี่น้อง แจ๋วครับแจ๋วตัวพวกใหญ่ได้ครับเดี๋ยวเขาเพิ่นสิเสีย แต่เขาเพิ่นสิเสียหายโอเคครับพี่น้องเก็บก่อน เอาละครับพี่น้องมีแต้มนะครับใส่ไปกลางทางนะครับเป็นไงพี่น้องสูตรใส่กลางถนนนะครับไม่มีทางนะครับ ใส่แบบ วิชาการมองนะครับ เห็นห้อยเห็นแบบเหลื่อมๆ ด้วยนี่พี่น้องเห็นปะ คือใส่เลยนะครับกระถือพี่น้องโอเคครับพี่น้องแต้มที่สองครับเจ้า ใส่หนูพุกไว้เถอะพี่น้อง แต้มมันลันมันลัน โอ้โหเป็นหนูทองขาวครับ เป็นหนูทองขาวครับพี่น้อง หนูทองขาวหนึ่งแต้มครับสวยๆแจ๋วพี่น้องโอเคครับ โอ้ หนูทองขาวใหญ่พี่น้อง ไม่สิรุดครับน้องเห็นปะ นะครับ โอเคครับพี่น้องขออนุญาตจัดการก่อน ไม่สิรุดครับโอเคครับ ด้านหน้าเขาเห็นเป็นธงสั้นๆนะครับพี่น้องโอ้นั่นนะครับ หลังต่อจากหลังนี้นะครับแต่เขาสิเบิ่งไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่ใส่หนูทองขาวมันม้วนจังซี่เด้อพี่น้อง นะครับ โอ้นี่แหละครับใส่หนูทองขาวตัวใหญ่เด้อครับหนูทองขาวนี่เกือบซ้ำหนูพุกเด้อครับหนูทองขาวแถวนี้ นั่น ครับ อาจารย์สองคนก็ใส่อยู่พุ่นนะครับ นี่โอเคครับพี่น้องหมานครับ มีแต้มนะครับพี่น้องพันลมอุ่มอยู่ นี่ โอ้ยหมูมากป่ะ <laughs> โอเคครับนี่เดี๋ยวเบิ่งมันแต้ม โอ้ตัวงามพี่น้องหนูทองขาวครับ สนุกหนูต้อนรับแขกครับสวยๆ โอเคครับ บ่วงใครเหรอ อีกแต้มหนึ่งพี่น้องใส่อันห้วย อู้ ใช่ล่ะ นี่พี่น้อง แก้ว สภาพไม้ต่อไปนะครับมันนี่ก็เป็นไม้เลาะนะครับสภาพไม้ต่อไปก็เป็นไม้อันหน้าเกลียวนะครับ นี่นะครับลองเบิ่งนะครับ อันนี้ หมูส้นครับโอ้หุ่นพี่น้อง ฝั่งต้นเลย นี่นะครับ ฝั่งต้นนะครับ ใส่เป็นหนาหู้นะครับหมูขาวพี่น้อง ครับ ไม้หน้าเกลียวครับ โอเคครับพี่น้อง โอ้นี่ครับ หนูพุกตัวเอ้ยหนูทองขาวตัวใหญ่เด้อพี่น้อง ไม้หน้าเกลียวมีแต้มแล้วเด้อพี่น้องนี่หน้าเกลียว <laughs> มีแต้มแล้วครับมาเบิ่งตัวหนูกัน โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวงาม ไม้หน้าเกลียวนะครับโอเค มาลุ้นกันนำกันพี่น้อง ข้างหน้าใส่หนูพุกไว้นะครับ เบิ่งนั่นเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆนะพี่น้อง <laughs> เหลี่ยมๆเหลี่ยมๆนะ ใส่ดักฮูนะครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง หลังแรก มีหยังเกิดขึ้นครับ มีหลังเอ็น เอ้า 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 หนูหยัง เอ้า หนูพุกพี่น้อง เอา ยังเป็นลูกมันอยู่ เอา เอาพี่น้อง เป็นลูกมัน พี่น้อง เป็นลูกมัน ลูกหนูพุกด้วยครับ ลูกหนูพุก ลูกหนูพุกพี่น้อง โอเคครับ ตัวงามๆนะครับ อ๋อ หลังนี้ลั่นพี่น้อง อ๋อ หลังนี้สั่น หลังนี้สั่นนะครับ อ๋อ หนู นี่ครับพี่น้อง หลังนี้ก็ลั่น หลังนี้ก็ลั่น ลูกหนูออกก่อนนะครับ นี่ครับ อยากให้พี่น้องเบิ่ง บอกแล้วครับ มีฮูอยู่ไสโดนอยู่แล้วครับ บ่วงถอดครับ ห้อยเสียบบ่วงไว้นี่ เดี๋ยวแม่นหลังนี้บ่ อ๋อ หลังนี้แหละครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวจัดการก่อน สรุปแต้มนะครับ หม่องไข่ นี่ครับ ดักทุกช่องเลยครับ ลั่นหลายพี่น้อง นี่ครับ เด็กหนูน้อยสองตัว แม่มันยังบ่ทันได้อยู่นะครับ ก็ได้สองตัวได้ครับพี่น้อง แม่มันทันได้อยู่ รู้สึกว่าอีหยังคัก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 อยู่เลาะนี่ครับ บ่ได้เคลียร์นะครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแต้มต่อไป เป็นเจ้าช็อตครับ อ้อง ใส่หูหนูพุก <laughs> ติดหนูท้องขาว ติดหนูท้องขาวครับ หนึ่งแต้ม นะ โจ้ หนึ่งแต้มนะครับ ตายแล้วมั้ง โอ้ ตายแล้ว ตายแล้วครับ โอเคครับพี่น้อง หนูขาวตัวใหญ่นะครับ โอเค ลักล่มๆครับพี่น้อง ลุ้นไปนำกันว่าหนูอิหยัง ลักล่มๆ ลักล่ม เป็นลักล่มท้ายไปก่อน โอ้ พี่น้อง หนูพุก หนูพุกครับ โอ้ ได้หนูพุกแล้ว พี่น้อง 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 ได้หนูพุกแล้ว โอ้ ผมขอจัดการกันครับ ผมขอจัดการ พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ โอเค ผมขอจัดการครับ กะจัดการแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ย หนูพุกใหญ่ หนูพุกใหญ่ครับพี่น้อง หูมันอยู่นี่ครับ นี่หูมัน โอ้ยดีใจดีใจครับได้พุกใหญ่โอเคครับพี่น้อง สวยๆเลย สวัสดีครับก็หอดเวลาสรุปแต้มนะครับ วันกบโดดลงน้ำเลยพี่น้อง เอาบ่วงไปน้ำ กบติดบ่วงบ่มีบุญวาสนาได้เห็นแล้วของอ้ายเพิ่นนะครับ เจ้าที่ได้10 โตนะครับ ส่วนของผมนะครับนี่ หนูพุกครับหนูพุกหนูพุกครับ ได้15 โตครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 โตครับพี่น้อง โอเคครับนั่นกับผู้เก่าผู้เดิมนะครับอ้ายนะครับ อาจารย์นะครับเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งนะครับกับนี่นะครับว่าที่ช่องไม้นะครับ คนหล่อนักล่าบ้านทุ่งนะครับ ครับโอเคครับมื้อนี้ก็มากับทีมงานนะพี่น้อง โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบายฝันดีครับพี่น้อง กบหล่นกบโดดลงน้ำ
พี่น้องดู
พี่แอดถ่ายคลิปช่องพี่คนดูเยอะๆ
พี่น้องดู
พี่แอดคนเยอะๆดูดิถ่ายเลยแล้วเขาด้วยทีมงานกัน
ทีมงานเราของจริงครับ
ที่ของจริง
ไหน
ท่านผู้ชมครับ กบหลุดครับผมลากบ่วงไปด้วยครับ นู่นครับถึงต้องลงไปเอาเลยครับผมเอาฮึบเฮ้ยได้ไหม
ได้ไหมอุ้ย เฮ้ย
ได้ครับผม
โอ้ สุดยอด
สุดยอดครับท่านผู้ชม
นี่ ขายแม็กหน้าคลิปเลยขายแม็กหน้าคลิป
สุดยอดสุดยอด
พี่โชว์หน่อยยกโชว์หน่อยโอ้
ไหนครับผม โอ
ยบ่ใส่
้
ไม่รอดครับพี่
สลิง
ไม่ธรรมดาครับผม
น้อง
บ่ใส่สลิงบ่ใส่นักแสดงแทนนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับพี่น้อง
แม้ว่าจะปิดคลิปแล้วเชียวครับผม ต้องมี